เลย
โอเค เนี่ย โคตรที่มงคลหน้าผับน้อง ไปดิ กาชาเฟเรียฮัลโหล ฮะ ไม่ใช่ อันนี้ไม่เปิด เออ ใช่ อีกอย่างหนึ่ง มันมี spending event ด้วยนะ ไอเนี่ย spending event ก็คือใครเปิดตอนนี้คือคุ้ม อันนี้ เปิด200โลได้ชุด แล้วก็มีข่าวให้ด้วย
ก็นั่นแหละ เอาแค่200โลอะถ้าเปิด เอาแค่ชุดพอผมอะ
เฮ้ยเติมเลย200โลไอ้พูดถึงเติมแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฮ่าฮ่ารอไปแล้วอะครับ ไอ้น้อง15 เม็ดตึงๆ โอเค แล้วก็มันเหลือ100ใช่ไหม ซื้ออะไรก็ได้ ซื้อทีละกัน เหลือ40ทำไง อ๋อ40ว่างๆอะหยอดสักหน่อยแล้วกัน ว่างๆอะ โอ้เกลือสภาพแม่ง เห็นชะตาเลย โอเค ตอนนี้อ่ะเปิดก่อนแล้ว160โล ไป
แล้วไม่เอาไปซื้อไอ้นู้นน่ะไปซื้อแบบหนึ่งวันวันละหนึ่งลูกอะ ไอ้แพ็ครายวันอะ
มันเหลือแค่นั้นอะ10โลแรกเอาไป ผ่าน
ไม่จริงๆเหลือต้อง20วันถ้าไม่รีบอะเปิดแลกกันไปเรื่อยๆก็ได้จริง
ช่างมัน เออ อ่ะสองละ20ละ <coughs> ข้ามเลยกันนะ
ข้ามไปเลย
30
ถ้ามันจะออกมันก็ออกเองอะ
เออ อ่า40
40เลยใช่ไหม
ใช่วะ เออ
ไม่อันนี้กลางตู้แล้วกลางตู้มันจะมีโอกาสออกให้
ไม่เกี่ยวกันเลย
มันจะมีโอกาสออกไงแต่มันไม่ได้ออกแบบทันทีหรอก
มันมีโอกาสออกทุกโล เอาไป50เฮ้ย เอาไป60
ปึ๊ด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 
เอาไป70ไป80แล้วปะวะ
<laughs>
ดู
ไม่รู้
ก่อนดูก่อน70แล้ววะ60 70เฮ้ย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 
80โอเค 80แล้ว
การันตีแล้วมั้งการันตีแล้วมั้งเออ
การันตีแล้ว ข้ามไปเลยยังไงก็ไม่
เฮ้ยไม่ได้
เออต้องรอลุ้นเหรอ
เออโอ้โหการันตีแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ยยังยัง
มาตัวแรก โอเคถ้าไอ้โรม่วงมาแล้วใช่ไหมก็ไม่มีหลุดแล้วแหละน่าจะไม่ทักตู้ก็หลุดเลทอะ
เฮ้ย เออ เฮ้ยอาจจะมีออกมาก่อนนะแต่ยาก
ยากยากตั้งแต่5เป็นต้นไปนี่คือยากแล้ว
ใช่ละใช่ละมาแล้วมั้ง เฮ้ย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 ยังยัง
เฮ้ยเอายัง สุดท้ายเลยดีกว่า <chuckles> ไม่สุดสั้น
เอออันท้ายเลย
โอ้ย <chuckles>
<laughs> แม่งเอ
บอกแล้ว
นี่ไงไฟฟ้าไง
้ย
แม่งไม่น่าตู้ก็หลุดเลท <chuckles>
ได้มา10เศษ
แต่
โอ้โห
บอกแล้วไม่น่าตู้กับหลุดเลทอะสองอย่างให้เลือกเอาดิ
<laughs>
<chuckles>
ไปต่อ ไป10แรก ไป10ที่สอง ไป10ที่สาม ข้าม ไป10ที่สี่
แต่อ่านมาเลย
อู้ ไป10ที่ห้า
เอา
เฮ้ยโอ้
โอ้คิงมาแล้วเอ้ยคิง
คิง 10ที่ห้าไป10ที่หก ถ้าเฟนเรียออกจะดีกว่านี้อีก10ที่เจ็ด แปดสิบ
อ่า โอ้โหไม่ออกเลยนะ
ไม่ออกเลยอ่ะ เรารู้อยู่แล้วว่าทอง
เออทอง ทองแต่มันจะหลุดเลทอีกไหมถ้าหลุดเลทสองรอบเลยคือเหี้ยจัด <chuckles>
หนึ่ง นั่นแหละ ใช่ สองอะ สาม สี่
อ่าห้า
ห้า
ห้าโอเคลึกแล้วไม่ออกแล้วไม่มีหลุดเลทแน่ไม่
ยากยาก
ยากแล้วยากแล้ว
เออห้าหกอ่ะเมื่อกี้หกนี่เจ็ดแล้วมั้ง
อ่าอันนี้เจ็ดแปดอ่ะ
แปด มั้งไม่รู้อะเก้า
เก้าโอเค10แล้วหลุดลูกสุดท้ายเลย
น้อง yes
โอเค
yes
แล้วก็เลขได้หนึ่ง
อ่า ใช่แรกได้หนึ่ง
เลขได้หนึ่งแล้ว
โอ้ยเหลือ16โล อ๋อได้เม็ดแดงมาเพิ่มโอเค โอ้ยเอาน้องมา เออเออใช่เดี๋ยวซื้อไว้ก่อนเพราะว่ามัน
เพราะยังไงแกต้องเปิดดูก่อนว่ามันหลุดไปของตัวอื่นหรือเปล่าแต่ถ้าว่า
อยู่แล้วก็คือเปิดให้หมดก่อนอะแล้วก็ค่อยเดี๋ยวค่อยไปเปิดเมทริกไงเออนั่นแหละ
มันไม่หลุด
อ่าหากันไม่ได้นี่ไง เอามาเพิ่มอีก210 204โลโอเคเหลือ5,000โอ้ยเชี่ย <laughs> ไป
ที่จริงที่จริงไม่ต้องเลขไม่ที่จริงไม่ต้องเลขก็ได้นะกดไปเลย
ต่อ ไม่ไงจะจริงจัง อ่ะอ่ะ โอเคไป10ที่สอง10ที่สาม เฮ้ย อ๋อชุด10ที่สี่
ปลดล็อกชุดไงได้ 200โอ้คิง
อ่า
<chuckles> คิงหกแล้ว
โอ้ shit สี่ดาวแล้วนะสี่ดาวแล้วนะ
คิงหกแล้วไหม สี่ สี่ดาวแล้วเหรอ
เออมันไม่เคยได้เลยตั้งแต่อันนี้มา เออเกมเปิดแต่ก็อย่ามาเลย
ก็ ก็ดาบีไม่ค่อยเปิดไง
สิบที่ห้า
อาบีรออาบีเก็บสะสมมารอเปิดไอ้น้องไอ้นี่โดยตรงเลยไง
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันเนี่ยไม่ค่อยออกคิงไงมันออกตัวอื่น10ที่หก โอ้ย10ที่เจ็ดไป โอ้ออกตัวแรกด้วย80
การันตีแล้วไม่ต้องลุ้น
อืม
มันอยู่ที่ว่า1 ถึง 5จะออกไหมถ้าออกก็ถือว่าดี
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ออกหนึ่งเลย โอเคมีลุ้นแล้วมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นสองตัวแล้ว
เฮ้ย สามดาวปะเนี่ยเอ้ยสองดาวที่สวยเลยนะ สี่
ไม่เลขได้หนึ่งอย่าลืมดิ
ใช่ใช่แลกได้อีกเยอะเลยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เอาไงเอาไง
เดี๋ยวไม่ต้องนับก่อนต้องนับก่อนว่าต้องเปิดอีกเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่
การันตี
เฮ้ย yes
โอเค
เฮ้ยหมดตัวเฮ้ย
ได้ว่ะสองตัว
อีกสองตัว
วู้ฮู้ แคปไปด
แคปก่อนแคปก่อนี
แคปไปดี278ตอนนี้278ใช่ป่ะโอเคไปต่อ10ครั้งแรก
ไม่ดูไอ้นู้นด้วยนะดูไอ้ที่เราเลขได้ด้วยว่าเลขมันได้ได้กี่ตัวแล้ว
อ่า10ครั้งที่สอง10ครั้งที่สาม10ครั้งที่สามอ่ะ10ครั้งที่สี่
เดี๋ยวไอ้ที่เลขอ่ะถ้าได้ถึง360บาทหยุดกดได้แล้วเพราะว่ามันจะเกิน
อ่าใช่ใช่
จะถึงแล้วนิดเดียว
เอ้ยเหลืออีกสามรอบพอดีแล้วมั้ง
ไม่พอดีดิยกเว้นจะเปิดเพิ่มก็คือไปเปิดเอาเมทริกเลขเมทริกไอ้50ลูกไง
เออใช่ใช่กะว่าจะทำงั้น60ละ ปึ๊บ โอ้
โอเคได้สอง เหลืออีกสี่
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนตะบีไปเปิด
ก่อนก่อน
Matrix ก่อน เพราะว่าเอาให้ชัวร์ว่า
เออ
Matrix จะได้หรือไม่ได้เพราะว่ามันก็ต้อง random อยู่แล้ว ถ้าไม่ได้ Matrix ก็คือข้ามไปเลย
ใช่ไง อ่ะไปงั้นไป
ไปเปิดเมทริกก่อนเมทริกก่อน
ยังไงมันก็ต้องมาลุ้น Matrix ก่อน
10 แรก เฮ้ยดวงกับเมทิกก็ต้องมาแล้วป่ะ อ่ะ รอบ
โอ้โห
โอ้ยแม่งเอ้ยหวยหาทะเล
ฮีโร่ ชิโร่
ส่วนสมอง
ไอฮีโร่ฮีโร่ไหมชิโร่เออชิโร่แหละ
ใช่ใช่ใช่ เอาล่ะลุ้นกันดีกว่า สอง
ถ้าได้
สาม สี่ เฮ้ยห้า ม่วง
ลึกแล้วลึกแล้วลึกแล้ว
หก
หายตู้แล้ว
เจ็ด แปด เก้า ให้มันกดเอง
นี่แหละรู้
ไปดิ
ปื๊ดอะไรโอเคสวยได้
เฮ้ย
ไม่หัวใจ
หัวใจว่ะ
เออใช่แต่มันเป็นหัวใจเอ้ยมันซ้ายบน
มันอยู่ล่างซ้าย
ซ้ายบนเหรอ
ไปล่างดิ
ใช่เหรอเออ
นั้นซ้ายล่างหรือ
มั้งไม่รู้อ่ะ
ไป
งั้นก็
นี่ไง
ล่าง
ซ้ายบน
ไปล่างซ้ายบน
ซ้ายบน ซ้ายบ้างซ้ายล่างมันไอ้นี่
อ่ะ แกก็ต้องกลับไปดูว่าเซตแกที่แกจะใส่อ่ะอ่า
หรือเปล่าไม่รู้
งั้นก็ต้องใส่ก่อนอะ
ถ้ามันอยู่ซ้ายบน
นี่ไง
แกก็ต้องดูว่าเซตที่แกจะใส่3ดาวอีก2ชิ้นน่ะ
นี่ไงคิดแล้วเยอะโถเนี่ย สองโคสองซาเมีย ออวีพอน <laughs> อ่าในเมื่อมันได้มาหนึ่งชิ้นใช่ไหมจริงๆแล้วถ้าจะให้มันดีก็
เราค่อย
เอ้ยอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
ค่อยๆแลก
อ่ะมันได้ใช่ไหม โอเค
ก็ค่อยค่อยแลกไง
ก็มันได้ก่อนกับไ
แลกอีก
ได้การันตีการันตีการันตี
อ้นี่ใช่ไหม ได้การันตีปุ๊บ
ใช่ใช่ ไอเนี้ยต้องเปิดให้ครบก่อน แล้วก็ค่อยเลือกไอนี้ก็ได้เมทิก
เอาเงี้ย เปิดอีก4เอาเงี้ยเปิดอีก4ไปเลยเปิดอีก4ไม่ต้องเปิด10เปิด10ไปเลยถ้าได้หน้าตู้
เปิดสิบเลยใช่ไง
ถ้าได้หน้าตู้ที่เหลือก็คือได้ครบแล้วเท่ากับว่าได้ครบแล้วเราแค่เอาไปแลก50อะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้ว่ะ
เดี๋ยว
ได้
เฮ้ย
ได้
ใช่เหรอ
ได้ได้
ได้ได้แล้ว
หยิบเลยมันได้ลูกกลมๆแล้ว
เออกดเลยรู้ได้แล้วได้แล้ว
บ้าแล้
เอ้ยไม่ใช่
โอ้โฮ
ว
คนละตัว
มันเห็นชื่อแล้วมันแบบ
อ๋อ
แม่งเอ้ย
ได้ของซูบาสะ
เออ
ไม่แกแลกตัวก่อน
เดี๋ยว แลกตัวก่อนเดี๋ยว
ได้ได้ได้
แลกตัวให้เสร็จก่อนแล้วได้รู้ว่า
อัพก่อน
อัปก่อนว่าขาดเท่าไร
ไปหนึ่ง
1อะ
สอง
2ตอนนี้2 ดาว
ขาดอีกสี่
ขาดอีก4
ขาดอีกสี่ใช่ตอนนี้แลกได้สาม
มันแลกไม่
เออ
ด้านบน
มันแลกได้แค่ 2 มอสตามันแลกได้แค่เฮ้ยอ๋อถ้าว่าเป็นตู้นี้
อ๋อโอเคโอเคหาไม่เจอมันเปลี่ยนตำแหน่งใหม่
อ่ะ 3
แลก3 แลกมาเลย3ก็ขาดอีก 1
ขาด 1
ไป
คราวนี้ลุ้นหน้าตู้ถ้าออกหน้าตู้เราเอาเอาที่เหลือไปแลก Matrix ได้อีก1อัน
ใช่
ยกเว้นหรือออกก่อนตู้แบบเนี้ยออกสัก50แบบเนี้ยได้อยู่
อืม อ่ะสิบที่หนึ่ง สิบที่สอง ห้าไม่มา ไปสิบที่สาม let's go เอ้ยอ่าอ่ะสิบที่สี่
อา
สิบที่ห้า ถ้าออกก็สวยเลย
เมื่อกี้ ถ้า60อันนี้เมื่อกี้เหลือ60ลูก ได้
อืม
หรอก
อ่า เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยทองมาว่ะแต่ไม่รู้อะไร
เฮ้ย
อ้า
yes
ยสวย เออแม่งได้แล้ว
yes yes yes
หลุดไว้
จบ จบ
ไอ้เหี้ยกัน เป๊ะเหมือน
แล้ว
ไปเหมือน
ดวงมา
คราวนี้ก็เอา50ไปแลกเออง่ายดี
คิดไว้เลย เออใช่
50 ไปแลกไม่เดี๋ยวดูก่อนแลกอันไหนแลกอันไหน
อ่า
ก็แลแค่อันเดียว
นี่นี่ได้อันนี้ถูกแล้วอันเดียว
แลกอันนั้นเลือก1อัน
อืม เอาละ เมทิกอะ เอาไง ถ้าเอาจริงนะถ้ามันได้สี่ชิ้นน่ะ มันจะดีมากตรงที่ว่านี่จะใส่ให้ไอ้นี่ได้ ชื่ออะไรนะ ไม่เทียนหลางก็
อ่า
ไม่แกเอาง่ายๆแกมีการันตีอยู่แล้ว30ชิ้นแกต้องให้ได้ 80ชิ้นหนึ่งคือแกต้องกดออกให้ได้อีกหนึ่งชิ้น
อันนี้ก็ได้ อ่า
เก็ตป่ะแกถึงจะแลก80ได้อีกหนึ่งชิ้นเหมือนที่นี่แลกไอ้ของไอ้นั้นอ่ะ
อ่า งั้นไป อืมอืมอืม
อลิสไปรอบที่แล้วอะมันจะเป็นอย่างนั้นเลย
ได้งั้นจัดไป เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงจบ
เชี่ย
เนี่ยจบแล้ว
จบ โอเค
จบแล้วกดให้ครบ 80จบเลย
สมอง
ก่อนก่อนแล้วก็80
กดข้างบนให้ครบ80กดไปเลย
เออ
กดไปเลย
ไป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 ต่อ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 
โอ๊ยหลุด หลุด
มันการันตีแล้วอ่ะการันตีได้แล้วเนี่ย
เออ ไปเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยวันนี้เขามา เนี่ยการันตี
แป๊บนึงแป๊บนึงหยุดก่อนดิไม่แกดูก่อน60แล้ว
60แล้วก็อีกสองรอบ
70 มันจะเกิน10เศษ
มันเกินอยู่แล้วมันเกินอยู่แล้วอัน
มันเกิน10 เศษ
เอาเอา
เนี้ยดูกับดูไอ้นี้ได้การันตีไหม
กด
ไม่ได
ได้ดวล
โอ
้ไม่ได้
โอ
้
เค อันนี้เปิดอีก10จบ
ไม่อย่าเพิ่ง
อะ
เมื่อกี้ไอ้ที่แกได้มันส่วนไหน
ฮะ ไม่รู้เหมือนกัน
สมองสมอง
เออดูก่อนนะ
เออเช็คก่อนเช็ค
สมอง
สมองเหรอ
ก่อน
ได้สมองด้านขวาล่างอะไอ้ซ้ายล่างอะ
อืมอืม
ไม่แล้วนุกก็แลกมาดิไอ้กล่องอ่ะกดกล่องแลกมาดิไอ้นี้พอไอ้นี้มันสามารถเลือกได้อะถูกไหมอะ
อ้าว
หัวใจ
มี
สมอง
หนึ่งไม่มี
หัวใจ
ด้านขวา
หัวใจ
หนึ่ง
ด้านขวาด้านขวา
หนึ่ง
เออสมอง
สมองนั่นไงอ่ะ
นี่สมองหนึ่ง
อ่ะใส่ก่อนใส่ก่อนได้รู้ใส่ก่อนได้รู้ว่าอยู่จุดไหนบ้าง
จะไปจะไป
แกเลือกกล่องได้หนึ่งก็คือแกจะเลือกชิ้นไหนก็ได้บนหรือล่างก็
ใส่ไปเลยจะได้รู้ว่าอยู่ชิ้นไหน
เอาไง
อืมได้
อ่ะใส่ไปเลย เดี๋ยวจะได้ไม่ผิดไง อ่ะอันนี้เลือกสมองเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สมองดิเลือกไอ้ขวาบนกับซ้ายล่างเลือกอันไหนสักอันหนึ่ง รูปมือกับรูปคนอ่ะ
อืมแต่ประเด็นคือมันต้องให้ได้สี่ชิ้นเอาไงเดีย
นี่ไง
เหลือสองเออ
นี่ไง
ก็ได้ครบแล้วไง
เหลือสอง
นี่ไง
ครบเหรอ
เหลือ
เนี่ยภาพ
แล้วแล้ว
เก่าๆมันตามหลอกหลอนนะนี่ไง
เฮ้ยเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ครบ
เอา
เปิดอีกหนึ่งถ้า
ไงเดีย
อะไรอะ
เปิดอีกหนึ่งก็ได้แล้ว
อะไร
อ๋อเออว่ะมันต้องเลือกสักส่วนอ๋อเพราะมีกล่องแล้วเออ
เออ
ใช่ไง
เออลืม
เฮ้ย
น่ะได้แล้วเออ
เออจบแล้ว
ได้แล้วเนี่ยก็บอ
เนี่ยได้แล้ว
โอ้
กว่าได้แล้ว
แรกเลย
โถ่เอ้ย
นั่นก็เป๊ะเลย
อย่าเพิ่งเปิดกล่องก่อนเปล่ากล่องมันให้เลือกหรือสุ่มอะ
อ่ะอย่าเพิ่งดูก่อนดูก่อนอ่า
กล่องมันเรนมันเลือกแต่ไอเนี้ยไอ80เนี่ยก็เลือกได้เหมือนกัน
กล่องเลือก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 เลย
อ๋อ
มีอะไรนะสมองกระจาย
ก็คือเลือก
สมองกับมือ
คืออาร์บีขาดขวาบนกับล่างซ้าย
เออ ไม่
อ่าเหลือหัวเหลือหัวกับมือ
ไม่ใช่
เนี่ยมีอยู่หนึ่งมีอยู่หนึ่ง
หัวกับมือ
ไม่หัวกับมือ
เอา มือมา
เลือกเลยอันไหนก็ได้
นี่ไงนี่ไง
เอามือมาเอามือมา
สักอันหนึ่งอันไหนก็ได้
มือหรือหัวก็ได้ เฮ้ยดูดีๆนะเฮ้ยหยิบดีๆนะ
อ่า อันนี้มันความฝัน
เมื่อกี้หยิบอะไรเพิ่ง ไอ้เพิ่งเมื่อกี้หยิบอะไรไป
นี่ไงมันดู นี่ได้จำนวนที่มีหนึ่ง หนึ่งศูนย์
อะไร
หนึ่งนี่ไง เรียบร้อยจบแล้ว
ไม่หยิบผิดมาหยิบผิดคู่มา
เฮ้ยไม่หรอกนี่
<chuckles> เฮ้ยเฮ้ย
นี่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 
เอา
เออ
นี่โอ้โห
อ่าเอ่อ โอ้
เนี่ยอันนี้ก็ครบแล้ว
ใช่ สีเฟนเรียไอ้น้อง เออ ไอ ไอเนี่ยไปใช้ได้ไป <laughs> โอ้โห อย่างรวดเร็วเลย แล้วก็เลือกอัตโนมัติ
แม่งได้คิง เอ๊ะ ไอ้คิงรวย10เศษก็ยังดี
ดีดี อย่างน้อยก็ดีอ่ะมันได้เศษเนี่ย หนึ่ง ชิ้นที่สอง
มันฟรี10ก็คือฟรี10รอบไอ้ก็คือฟรี10ครั้ง
คิงเอาไปแล้วสองรอบ
เกินมาสอง
<laughs> โคตรเหี้ยเลยคิงคิงมาสองรอบติดเลย
มันตามหลอกหลอนเนาะคุณหมี
เออมันตามหลอกหลอนว่ะ
ของนี้มันหลุดจนไม่รู้จะหลุดยังไงแล้ว
มันหลุดจนเปลี่ยนจาก10เศษกลายเป็น20เศษได้แล้วใช่ป่ะ
ก็มันเป็นตัวเดียวไอ้ตัวแรกในไอดีที่แม่งตันไปแล้วอะ
เออแต่ไม่ได้ตันออกมาทั้งตังทั้งเกิน
85 85
เกินมาเยอะเลยใช่ป่ะ
เชียร์ถ้ากลับมาเล่นนะเชียร์น่าจะฟาร์มได้เพชรเยอะอยู่อะตอนเนี้ย
เออก็อาจจะ
เยอะดิเยอะดิเพอเชียร์มันยังเคลียร์ map map นู้น map วีล่าไม่เสร็จเลยไม่ใช่เหรอ
อย่าลืมมันปรับใหม่แล้วมันไม่ได้เพชรแล้ว
ไม่มันไม่ได้เพชรแต่มันมีส่วนอื่นที่ได้เพชรไง
อืม
อย่าลืมดิแค่แบบวีล่าฟาร์มฟาร์มทั้ง
ปึ๊บ
map แล้วก็ไหนเก็บนู่นเก็บนี่อีกได้แล้วแล้วไหนจากกล่องกาชาปองอีกอะโอ้โหโคตรเยอะอะ
เออ อ่ะ เรามาดูความมันกันเถอะ
เฮ้ยมาดูคุณหมีนี่
อ่ะให้เดากูเอากูว่าเดิมพันคิง100%
เฮ้ยเผื่อมันอาจไม่ใช่ก็ได้
ตวง
ไปอัพ
เนี่ยมันยิ้มให้อยู่นะตัวมันยิ้มให้อยู่อะ
คิงแน่
ไม่เชื่อไม่มั่น
เฮ้ยมันยิ้มให้อยู่นะ
ๆคิงแน่ๆคิง100%
เฮ้ยเดี๋ยวขอดูของตะหมีด้วยแป๊บนึงอ่ะฮะ
มันมัน มัน
โอเค
นั่นไงโกโคลิโกโคลิเตอร์ไหม
โกโก้
อะไรอะได้อะไร
โกโค
โกโก้
เมื่อกี้
ลิเตอร์
โกโก้ลิ
โอลิเตอร์10 เศษไงน้องเอ้ย
โอเค เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้เศษ
อย่างไรก็ได้ ไอ้ดีแล้วที่มันไม่ออก
เวลานี้ อย่างฟินถ้าอยากเปิดเสียงอยู่นะแต่มันก็ ไม่ทันละ
ถ้าออกคิงมาเนี่ยคือนี่เลยฮะไอ้เหี้ยจะได้เยอะไปไหน
พูดดังพูดดังๆตามผมนะครับ
<laughs>
ไอ้ตัว
เฮ้ยโถ
ตัวก็มีตั้งเยอะแยะใช่ไหมคุณหมี
เปิดไปดิ เปิด
นี่โถ
เปิดสิบ
ทำไมมึงต้องเอาออกจากคิง
เปิด 14ก็เลขได้แล้วอ่ะเออให้
เอาไป
โอ้โหได้เลย
เอา พี่
เอ้ย
เออได้เลยว่ะ
เกินโอ้โห
หลุด หลุดมาให้หลุดมาให้เห็นเห็น
ใครโทรมาวะ
โอ้ย
ว่าคุณหมีน้อยใจ
ฮัลโหล
กูไม่รักมึงเพราะกูไม่มีของกับมึง
เฮ้ยจบแล้วโอ้โห
โต๊ะ
แย่แย่
เออเออ
โอ้ยกดอีกสองทีโอ้
น้อยใจ
เอาอ่ะท่านมันมด
หนึ่งดาวหนึ่ง
โอ้ยซีหนึ่งเฉยเลย
เฮ้ยเห็นว่าคุณหมีได้ตัวอื่นไปเยอะมันน้อยใจเลยออกมันออกมาให้
เฮ้ย กูไม่ได้เติมเลยนะเนี่ย
เอา
กูเติมแค่ BP เมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยรวยเกิน
น่าจะไป
กลัวกลัวน้อยใจ
เงินเหลือจากการไอ้นี่ไงไอ้จ่ายค่าเน็ต
ไป
600กว่าบาทก็ซัดไป
อ่า
แลก ไอ้ กลัวกลัวน้อยใจเอาหนึ่งดาวไป
ไป
อ่ะหนึ่งดาวพอ เราไม่ได้อวยเฟนเรียขนาดนั้น
ไม่มี
ตึง
ผมมากสุดเอาแค่หนึ่งดาวอ่ะผมไม่เอาขนาดไม่ขนาดนั้นผมไม่ได้อวยทีมสายฟ้าขนาดนั้นไง เพราะ
อยู่ในเกณฑ์เล่นง่ายแต่ก็เล่นไม่ได้กูไม่มีของอัพ
<chuckles> อืม
ก็โอ้หกดาวครับน้องๆเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยใส่สามใส่ชุดของสามดาวดิ
เฮ้ยแน่นอนแป๊บนึงรอแป๊บ
เอ้ย
เออนี่มีตัวแล้วไงมี่
นี วู้
เฮ้ย
วู้ ได้แล้วครับ อืม
เปิดเหมือนคำนวณมาเป๊ะทุกอย่างลงตัว
เออ <laughs> ลงตัวจัด
แต่ของนี่มัน
ลงตัว
perfect ของอลิสมากกว่าไอ้ตัวอื่นไม่ perfect
ที่
ผม perfect ของซากิมากกว่า
โอเค ไปปิดคลิป จบ
เฮ้ยไหน